สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมThaNikเซลซี่นะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาแนะนำ การรี skill ตัวละครนะครับ อย่างเช่นว่า ผมอัพผิด ผมอยากจะรีได้ไหม พี่ครับมันรีได้หรือเปล่าครับพี่สำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้นะครับ มันรีได้ครับผม เราก็มารีกับ Master Guardian นะครับแล้วก็คุยไปเลย แล้วก็เลือกหัวข้อนะครับผม น่าจะเป็น Reset Point นะครับผม เขาก็จะมีเลือก Attribute Point กับ Skill Point นะครับ เราก็เลือกถ้าเราต้องการจะ Re Skill Point แล้วก็กด Re Skill Point แล้วก็กดดำเนินการ Reset แต่จะใช้ค่าใช้จ่ายในการ Reset ก็คือ1 ล้านวิสนะครับผม งั้นเดี๋ยวผมจะรีให้ดูเนาะ1ครั้งนะ ทำการ reset ปุ๊บ โอเคได้ reset เรียบร้อยแล้ว ถามว่าการ reset นี้ reset ได้ไม่จำกัดนะครับผม เราสามารถ reset ได้เรื่อยๆไม่จำกัดนะครับ แต่มันจะใช้เงินทีละ 1M นะครับผม มาดูซิเห็นไหมไอ้ที่ผมอัพไปก็ถูก reset หมดนะครับผม ทีนี้เราก็มาเลือกได้เลยว่าเราต้องการจะใช้ skill ไหนเนาะอย่างเช่นว่าเราอัพไปแล้วเราไม่ถูกใจอย่างเงี้ยแบบว่า skill นี้ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะผมใช้ skill นี้มากกว่าพี่แล้วก็ได้เลยครับผม ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆที่ บางคนไม่ทราบหรือถูกมองข้ามไปนะครับ ว่าแบบเอ้ยอัพไปแล้วตัวเสียไปเลยอัพไปแล้วราคาตกโดนพ่อค้าตกกดราคาว่าเอ้ยน้องอัพ skill ผิดไม่ได้แบบตัวนี้มันเสียแล้วจะได้เราจะได้ราคาดีๆกับกลายเป็นราคาแบบ โดนกดราคาเนาะถ้าอยากขายได้ราคาดีๆก็รีทิ้งให้หมดเลยครับทุกคนแล้วก็เนี่ยบอกว่าตัวเปล่าครับไม่ได้อัพอะไรเลยราคาจะสูงครับเพราะว่าเราแบบว่าเราไม่มีอะไรข้อติให้ พ่อค้ากดเราได้เนาะเป็น trick เล็กๆน้อยๆแล้วกัน ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยนะครับผม อีกข้อหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ faction ของเราก็สร้างมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเพิ่งสร้าง เป็น faction level 1นะครับแต่มีคนอยู่จำนวน20กว่าคนแล้ว20คน เป็น fac อบอุ่นอยู่กันเองสนุกสนุกเฮฮานะครับผม ลง mission รายวันทุกวันนะครับ แล้วก็ mission รายอาทิตย์ก็ลงทุกอาทิตย์นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มี faction หรือว่าเล่นคนเดียวเหงาๆ มาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเราได้นะครับผม มาเติบโตไปด้วยกัน สนุกไปด้วยกัน เราอยู่แบบเพื่อนแบบฝูงแบบพี่แบบน้องครับ ก็ แฟร์คชั่นสำราญทุนต่ำนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ ทักมาส่วนตัวได้เลย หรือไม่ก็ขอเข้ามารับครับ เข้ามาเลย ใครประสงค์ที่อยากจะเล่น อยากจะโต อยากจะสนุกสนานไปด้วยกันก็ มาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเราได้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย